พี่เอียดเนี่ยบทแรตเตวัดนี่เพิ่งถึงบ้านเนี่ยเออคนจังวันนี้เหนื่อยจังฉันวันนี้พี่เอียดจันท่ามเหล่าตัวไปมุ่นปราวัดไหนมาสวดศพแม่ฉันนะฮะ สวดเบาอีแล้วพี่เอียดเออฉันไม่ได้ยินเลยอ้าวฉันไม่ได้แรงออกฉันเลยพึ่มพั่มพึ่มพั่มอยู่ในก็กุดเลอทำมากุดเลอทำมานั่นแหละด้วยความว่าแกแก่แล้วแหละแล้วสวดเบาปานนี้แม่ฉันน่ะเบื่อได้คืนวันพี่เอียดเตือนเข้าใจไหมบอกแกชวดแรงแรงเตือนเตือนไปเลยให้แม่ฉันได้ชูดคืนวันไปเลยมันต้องมีแรงสงอ่ะ อ่า นั่นแหละต่อเช้าให้ใกล้ข้าวไปเทวัดตาไปดึงลบซองร้อยห้าสิบในซองฉันไว้ไปสามร้อยไว้ห้าสิบบาทก่อนบอกแกตาว่าเจ้าภาพไม่เคยประทับใจ อืมคอยให้แกตัวคืนต่อพวกรักที่ต่อฉันมุ่นลาวแต่บอกไอ้ชวดดังๆไอ้มันช้ำหูฮิตชวดดีมีทริปอ่ามีทิปให้นี่เปล่าอ่ะไวตามิวก็ไหว้ทุกวันนะพี่นะ ตึงเหลืองอีเพี้ยนลาวลั่งวัดนั่นแหละพี่เอียด ช่วยงานฉันมาโรยหนึ่งวันนี้ก็มันใส่ซองมันมาเกี้ยนเจอไหมมันกลัวเจ้าภาพซื้อไปตึงตัวแต่นี่มันไม่ทันฉันแน่ฉันหักมุมซองมันจะแล่ที่พออีเพี้ยนยืนมาถึงมันอีช่วยแต่ไรฉันไปแก้แล่ในครัว เป็นลมฉันให้ลั่งพิงลอยหนึ่งแหลกแม่มันตายพี่เอียดขาฉันช่วยหกเมินงานแม่มันนะฉันเต็มทีฉันใจกับมันขนาดไหนเลยพองานแล้วมันช่วยรอยเดียว ขาดทุนยับเยินแรงงานฉันขนาดปีโซพี่เอออยู่ตะของตีนนะ ปีโซพี่ฉันแก้วมาฉันเป็นลมเลยพี่เอียด ใส่เบียร์กาโม่มาเออหน้าว่าของร้านแกนั่นแหละร้านแกเล่นแบงกาโม่เนี่ยถึงไม่โลแกลองว่าแกตั้งใจว่าแกไม่เบียร์เป็นพลือมั่งนี่นะเดี๋ยวฉันตามไปดาวแน่พี่โซพี่นี่ตะกล่องตีน แล้วพี่เอียดเออกันหน้าทุกดาเหมือนกันฉันแล้งไว้แล้วว่าแขกที่มาในงานทุกคนฉันไม่ฉายจานฉายชามบอกฉันจ้างคนหลังชามไม่ไหว วันห้าร้อยห้าร้อยล้างกันไม่ไหว กาพลอกในครัวฉันบอกให้มากินกับพลอกก่อนกินเส้นมันริ้วได้ใครกินเส้นตัวติดสติ๊กเกอร์ไว้เลยเหมือนตรวจโควิดนะหนึ่งรอบหนึ่งพลอกเท่านั้นใครมีปัญหามาพบฉันฉันหยิกรอบไปกินแต่บ้านว่าอยากกินข้าวก็ไปกินแต่บ้าน นี่เขาให้มาขอรอบซอบงานคนตายเออนี่กินกาเอ็มกันเพนคนโปคนยาคนกันมาตั้งครัวเจ้าภาพตะบือเลี้ยงไว้อะเตือนก็เหมือนกันเป็นหัวหน้าแม่ครัว